วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ พระเจ้ามิลินนะครับกับพระนาคเสนนะฮะเรื่องราวเนี่ยจะเป็นช่วงที่ยุคสมัยที่ชาวกรีกเนี่ยก็คือมาบุกยึดทางอินเดียนะครับ แล้วก็มีพระเจ้า มิลินเนี่ยเป็นผู้นำทัพเป็นกษัตริย์ชาวอินเดียด้วยนะครับเชื้อสาย ก็มาบุกยึดอินเดียแต่ทีนี้เนี่ย พระเจ้ามิลินเนี่ยก็เป็นกษัตริย์ที่รบเก่งด้วยแล้วก็เป็นนักปรัชญาด้วยนะครับ ก็จะเชื่อเรื่องเหตุผลมากกว่าที่เป็นความเชื่อนะครับ แม้แต่ความเชื่อที่เป็น ของนักบวชชาวกรีกที่เป็นเชื่อเรื่องโอลิมปัสเรื่องเทพเจ้าซุสนะครับก็ ท่านก็ยังไม่เชื่อนะครับ แล้วก็จะชอบมาถกปัญหานะครับก็ชอบมาคุยกันกับพวกเหล่าสมณพราหมณ์ทั้งหลายในอินเดียนะครับรวมถึงที่เป็นศาสนาพุทธด้วยนะครับ ก็จะพูดกัน ถ้าเป็นศาสนาละที่เป็นความเชื่อเนี่ย นี่ จบเลยปัญหานี่จบเลยก็คือ พระเจ้ามิลินเนี่ย จะตั้งคำถามแบบ ตอบได้ยากส่วนมากจะแพ้กันทั้งนั้นเลย รวมถึงพระหลายๆรูปด้วย ก็แพ้ไปนะครับก็ตอบปัญหาพระเจ้ามิลินไม่ได้เมื่อพระเจ้ามิลินเนี่ยไปเจอ พระนาคเสนนะครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปพอเมื่อพระเจ้ามิลินเดินทางไปสัก ที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละแล้วก็ไปเจอ พระนาคเสน นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะครับก็เลยเข้าไป ถามเข้าไปคุยด้วยพระเจ้ามิลินเนี่ยถามพระนาคเสนว่า ตัวพระเจ้ามิลินเนี่ย มีคำถามอยากจะถามท่าน พระนาคเสนก็ตอบว่ามีอะไรก็ถามเถิด ก็ถามได้พระเจ้ามิลินเนี่ยก็ถามว่า ท่านมีนามว่าอะไรพระนาคเสนก็ตอบว่าเหล่าพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นพระเพื่อนหรือเป็นพระอาจารย์หรือจะเป็นพ่อเป็นแม่นะครับก็เรียกเขาว่า พระนาคเสน ว่านาคเสนพระเจ้ามิลินก็ถามต่อว่า แล้วอะไรคือนาคเสน แขนใช่นาคเสนไหม หัวใช่นาคเสนไหมคอใช่นาคเสนไหม อวัยวะต่างๆเนี่ยใช่นาคเสนไหมพระนาคเสนก็ตอบว่าแขนไม่ใช่แขนไม่ใช่นาคเสนหัวก็ไม่ใช่นาคเสนคืออวัยวะต่างๆเนี่ยก็ไล่เขาก็ถามกันไปแล้วก็ไล่กันไปก็คืออวัยวะต่างๆเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นนาคเสนเลย พระเจ้ามิลินก็เลยถามว่าแล้วอะไรคือนาคเสนไอ้ที่เรียกว่า ธาตุสี่ขันธ์ห้า ใช่นาคเสนไหม พระเจ้ามิลินก็บอกว่า พระนาคเสนก็ตอบว่าไม่ใช่นาคเสน พระเจ้ามิลินเนี่ยก็เลย หันไปบอกกับคนที่ติดตามมาด้วยนะครับว่าเนี่ยเห็นไหมว่าพระรูปเนี่ยโกหก อวัยวะต่างๆก็ไม่ใช่ธาตุสี่ขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ แต่ว่าตอนแรกบอกว่าตัวเองชื่อว่านาคเสนพระนาคเสนก็เลยถาม พระเจ้ามิลินกลับว่า ท่านเดินทางมาที่นี่ได้ยังไง พระเจ้ามิลินก็ตอบว่า มาโดยรถม้า พระเจ้ามิลินก็ถามว่าอะไรคือรถม้า ล้อใช่รถม้าไหมหลังคาใช่รถม้าไหม ม้าแล้วก็ไล่ไปอะไรต่างๆเนี่ยใช่รถม้าใช่รถม้าไหมพระเจ้ามิลินเนี่ยก็ตอบว่า ล้อไม่ใช่หลังคาไม่ใช่ไอตัวม้าที่ลากมาก็ไม่ใช่พระนาคเสนก็ บอกว่างั้นท่านก็โกหกสิว่าท่านนั่งรถม้ามา พระเจ้ามิลินก็บอกว่า ไม่ใช่อย่างนั้น คือสิ่งต่างๆที่พูดมาเนี่ย ต้องอาศัย กันและกันรวมกัน จึงเรียกว่ารถม้าพระนาคเสนก็ตอบว่า ฉันใดก็ฉันนั้นมหาบพิตร เพราะว่าอาศัยเหตุปัจจัยสิ่งต่างๆการปรุงแต่งของร่างกายทั้งธาตุสี่และขันธ์ห้าก็เช่นกันนะครับอวัยวะส่วนต่างๆก็เช่นกัน ก็อาศัยกันและกันในการที่เรียกว่านาคเสน นี่ พระนาคเสนก็ตอบอย่างนี้นะครับ ทีนี้ พอถกปัญหากันอย่างนี้ พระเจ้ามิลินก็เลยยอมรับว่าพระนาคเสนคือพระที่มีปัญญารูปหนึ่งนะครับ ก็จริงๆยังมีอีกเยอะมากๆเลยที่พระนาคเสนถามปัญหา พระเจ้ามิลินถามปัญหากับพระนาคเสนนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เอาแต่พอเท่านี้ไปก่อนเรื่องเดียวนะครับ ส่วนใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันได้นะครับแล้วถ้าอยากฟังต่อนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้ามิลินกับพระนาคเสนนะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับฟัง